สำหรับการใช้งาน My Lottery ในโทรศัพท์ ซัมซุง นะครับ บางท่านอาจจะเคยเข้าในคอมพิวเตอร์มาแล้ว แต่พอมาเข้าในมือถือ ซัมซุง แล้วเกิดใช้งานไม่ได้นะครับ ลองมาดูกันว่าจะใช้อย่างไรนะครับ เข้า My Lottery นะครับ อาจจะเข้าทาง Google หรือว่า Safari ก็ได้นะครับ ใส่รหัส Sign in Email แล้วก็ Password ให้ถูกต้องนะครับ แล้วกด Sign in เข้าไปนะครับ จากนั้นไปที่เมนู 3 ขีดนะครับ จะลองทดลองใช้ดูรายชื่อในสโมสรนะครับ เข้าเมนู Manage แล้วก็ Club Administration นะครับ ปรากฏว่ากดแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่า we are sorry your account has limited access นะครับ แก้ได้โดยปรับภาษานะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษเบื้องต้นนะครับ โดยไปที่เมนูเครื่องมือของ ซัมซุง นะครับ ขวาบน ไปที่การจัดการทั่วไป จากนั้นไปที่ภาษาและการใส่ข้อมูล แล้วก็เลือกภาษานะครับ ปรับให้ภาษาอังกฤษ United States นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถเข้า My Lottery ในเมนูปกติได้นะครับ